โอเคคือโปรนี้ ตังค์ที่เราซื้อของนี่ครับ จะไม่ลด point จะอยู่เท่าเดิมนะเดี๋ยวผมลอง ซื้อให้ดู นี้เลย 450 976 เท่าเดิมนะครับไม่ลดนะครับ เราจะซื้อเท่าไหร่ก็ได้นะครับมันจะอยู่คงที่ตลอดนะครับ ตัวเม็ด เดี๋ยวไปดูที่ตังค์บ้างนะครับที่เหรียญ976เหมือนกันนะครับไม่ลดนะครับ พวกชุด นี่แมปไว้ เดี๋ยวผมให้ไปดูที่ตัวมั้งผมเมปไว้เต็มนะ150เอามาคาร์ดฮุก พวกนี้ เดี๋ยวผมลองเล่นให้ดูนะว่าตัวแรงแค่ไหนอัพเต็มนะครับ ถ้าโอกาสติดก็เยอะอยู่นะพลังอัพเต็ม25นะครับ
4, 5, 6.
ถือว่าแรงใช้ได้ ชนะนก อย่างที่ผมว่าไปตังที่ได้มาเนี่ยสามารถซื้อทุกอย่างได้หมดเลยครับแล้วตังจะไม่ลดด้วยนะครับ อัพพวกซื้อพวกของพวกนี้ ไม่ก็อัพเลเวล เดี๋ยวผมจะ ดูลิงก์ติดตั้งให้นะครับว่า จากเกมก่อน นี่ครับลิงก์ติดตั้งที่เราโหลดมา กดตรงนี้เข้าไปแล้วก็กดติดตั้งรอแค่3นาที แล้วก็กดเล่นได้เลยนะครับคือผมติดตั้งไว้แล้วไง ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ข้างล่างนะครับ ก็เดี๋ยวเพื่อนเข้าไปเล่นดูกันได้นะ ขอบคุณมากครับ